ไทยต้องยึดรูปปานุญ่างปานนุย่างเลืองนนองสองคอนแสงสวัสดิ์เขตเส้นทางยามพมาลหมู่บ้านในกระใหญ่เติมได้เกือบเกือบซ้ำลอยลังค่า เปื่นคณะไปขี่รถจักรนี่เดินกันต่อเขาพักกันเลยวา่้อปินอับปินอับปินวาเล่นไม่อับปินเ่นมาคามอุบิลฮะช้างอับปิน ตุกันติ๊กันมาถามเด็ดด่าบิลบิลเมืองอาะพอนบ้านนนยางบ้านพัฒนาธนาคารนโยบายเอ้ยไหนก็ว่าเล่าติดเชื้อเราพูดกันนะครับเรา ก่อสร้างประตูคองใหม่นี่นี่มัดพรอารามโอ้แล้วจะคักได้ไหมเนาะวัดบ้านนนย่างอือใช่ไหมเด้อบานใหญ่มันชีเขาไปพุ่นใช่ไหม่ เขา่าได้แล้วอยู่ในมาขับเครืองมาขับเครือ, in องหล่นเนี่ยเออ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 นออ่นยางเป็นบ้านหนึ่งท่หทางใกล้จากเทศบาลตัวเมืองอ,อนนัสพรไปทางจิตตะเวนตกส้นทางนี้แต่ว่ามันจะสอดเขาไปทาง พัวเซดบันพัวเซ่คิดกับเมือกเสบียงไฟไฟขมวนอะไรทำเยจากจักไช่อีกอีกอีกโอ้รับครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ทางเลยโอ oh! oh. ok right? ้ยโอ้โอเปนคองย่อยได้ไหมเอ้ยไม่เราเป็นคองย่อยได้โอเคอ้าวก็จะได้ปิดขีดเบียกันเนาะเกิเล็กละน้อย ไม่เงี้ยไงเนี่ยบ้านเนาะไม่บ้านไม่แต่ที่ฮะสารภามเออไม่หาล่างเออไม่สารภามไม่หาล่าง